ทำยังไงนะให้ผู้ชายคนนั้นนะเข้ามาชอบเรา
ถามถูกคนละ
นี่ลุงเป็นใครอ่ะ
ลุงเองลุงกบประสบสุขทุกภพภูมิ ใครที่มีปัญหาติดขัดลุงแก้ไขให้ได้
ทำไงอ่ะ
คุณชอบพ่อหนุ่มคนนั้นเหรอ ต้องนี่
อะไรอ่ะ
เครื่องรางชิ้นเนี้ยพกไว้ในกระเป๋าแล้วท่อง เช้าคู่เคียงเที่ยงคู่กายบ่ายคู่กัน ฝันคู่คืน แค่นี้รับรองไม่เกิน3 วันพ่อหนุ่มนั่นต้องกลับมามองคุณแน่นอน
เช้าคู่เคียงเที่ยงคู่กายบ่ายคู่กันฝันคู่คืนใช่ไหม ได้แน่ได้แน่ผู้ชาย
โอ๊ยโอ๊ย ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ยหรือว่าเครื่องรางจะทำงาน
คุณ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ถ้างั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษผมขอเลี้ยงกาแฟสักแก้วได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะไปกันเลยไหมคะ
อ๋อเชิญเลยครับ คุณตุ๊กตามาที่นี่บ่อยเหรอครับ
ใช่ค่ะร้านเนี้ยเป็นร้านประจำของตุ๊กตาเลยนะ
บังเอิญจังเลยนะครับที่นี่ก็เป็นร้านประจำของผมเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรือว่า โลกกลมกันแน่
เครื่องรางนี้ดีสุดๆเลย
ถ้างั้นผมขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ โอ้ย
เป็นยังไงเครื่องรางของลุงอะได้ผลไหม
ของของลุงอะสุดยอดไปเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ ถ้าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไวแบบติดสปีด 5G นะต้องนี่เลย พกไว้คู่กันแล้วท่องเหมือนเดิมแต่ต้องเติมท้ายด้วยรักลืมตื่นลื่นปื๊ดปื๊ดแค่เนี้ยหนูก็เตรียมตัวแจกการ์ดงานแต่งได้เลย
เอาสิคะของคุณลุงอะศักดิ์สิทธิ์จะตายใครไม่เอาก็โง่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นลุงไปก่อนนะ เดี๋ยวไอ้หนุ่มนั่นอ่ะมันจะมาเห็น
เช้าคู่กายบ่ายคู่เคียงเที่ยงคู่กันฝันลืมตื่นลื่นปื๊ดปื๊ด
รอนานไหมครับ
ไม่ค่ะ
จะเป็นไรไหมครับถ้าเกิดผมอยากจะขอไลน์คุณไว้อะเพื่อผมมาร้านนี้อีกผมจะได้ไม่ต้องมานั่งคนเดียวไง
ถ้ามาอีกอะก็ทักหาได้เลยนะคะ เครื่องรางของคุณลุงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอะ
คุยกับใครอะครับ
อ๋อ สั่งอาหารนะคะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ ฮัลโหล
ตุ๊กตา ผมว่าเราก็รู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้วนะ เป็นแฟนกับผมนะ
เป็นค่ะ รักนะคะ
รักนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับที่เราสองคนได้คบกัน
ขอบคุณนะคะ เน็ตคุณเป็นอะไรอ่ะ
คือว่า พ่อผมเขาป่วยอะครับต้องใช้เงินรักษาตัวด่วนเลยอะเงินที่ทำงานก็ยังไม่ออกด้วย
เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณ200,000นะครับ
200,000ไม่เป็นไร เดี๋ยวตุ๊กตาช่วย
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ เราอะเต็มใจจะช่วยเน็ตนะ
เรียบร้อยไหมเน็ต
เรียบร้อยสิครับ ระดับนี้แล้ว
เน็ต เธออย่าบอกนะว่าไอ้แก่ประสบสุขเนี่ยมันเป็นพ่อของเธออะ
นี่ปากเสีย ฉันกับเน็ตอะเราเป็นแฟนกันยะ
เน็ตหมายความว่ายังไงอะ
ฉันกับเน็ตอะเราวางแผนมาหลอกเงินคุณไง
ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้อะเธอรู้ไหมว่าฉันเสียใจ เสียใจแทนพวกแกนะเพราะว่าฉันอะได้ถ่ายคลิปไว้หมดละ
เธอจะแจ้งตำรวจอย่างนั้นเหรอไม่มีวันซะหรอก
ฉันไม่แจ้งตำรวจหรอก แต่ฉันจะพาพวกแกสองคนอะไปเจอกับพี่นุ่ม รายการโหนกระสอบ
โหนกระสอบ